สวัสดีครับทุกๆคนครับวันนี้วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับวันนี้อากาศค่อนข้างดีแดดไม่ร้อนมากแล้วก็ผมก็ว่างด้วยก็เลยจะพาทุกๆคนมา รีวิวเส้นทางสายที่จะไปผาสามเกลอหน้าฝนช่วงนี้มันจะมีเส้นทางพอไปได้หรือเปล่าแล้วก็ยากเย็นขนาดไหน แล้วก็เห็นว่ามีจุดแวะอีกหลายจุดที่เราน่าจะแวะชมกันดูเดี๋ยวเราไปดูกันครับ และมีทางไปละลู่นะครับ ห่างออกมาไม่กี่ เมตรก็ รถยนต์ไม่ควรมานะครับต้องเดินอย่างเดียวเลย ผ่านมาสักระยะทางก็จะเริ่มเป็นอย่างนี้นะครับ ฉะนั้น รถเก๋ง ไม่น่าควรมาแล้วล่ะฮะ คือมาถึงแล้วนะครับก็ เป็นอย่างสภาพที่เห็นนะ อันนี้ก็ภาพกลับด้านนิดนึง เออ เดินกลับในกล้องก็ได้นี่หว่าเออเดี๋ยว คือเราเมื่อเป็นอย่างนี้เราก็ไม่อยากเข้าไปนะครับผมเพราะว่ามีเป็นที่ส่วนบุคคลนะฮะ ผมก็เพิ่งรู้ งั้นไปไหนดีเดี๋ยวเราอ้อมไปที่อื่นก็ได้เนาะ ตรงนี้ก็ ติดริมผาผามีเจ้าของเสียแล้วไปไปดูที่อื่นกันครับ แล้วครับแต่ว่า ที่ของ มีการ ครับผมผานี้มาเจอกันแบบบังเอิญบังเอิญนะพอดีไปฝั่งนู้นแล้ว อ่าเป็นที่มีเจ้าของนะครับเป็นที่ส่วนบุคคลเราก็เลย อ่าถ้าเลี้ยวซ้ายผาสามเกลอเนาะเราก็เลี้ยวขวามาผมก็มาเจอจุดนี้โดยบังเอิญครับ ดูครับ